ซึ่งเวลานั้นก็ได้ผ่านไปเกือบหนึ่งปีเต็มนับตั้งแต่ชื่อของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือบิ๊กโจ๊กได้กลายมาเป็นประเด็นร้อนในสังคมจากนายตำรวจมากฝีมือสู่ผู้ที่ถูกคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนซึ่งในวันนี้เขานั้นก็ได้กำลังยืนอยู่บนสองทางแยกสุดท้ายทางหนึ่งก็คือกระบวนการยุติธรรมที่ยังคงไม่มีที่สิ้นสุดอีกทางคือการตัดสินของประชาชนที่เริ่มเกิดขึ้นในใจของผู้คนสำหรับในด้านของคดีความและข้อกล่าวหาศาลปกครองสูงสุดนั้นได้มีคำวินิจฉัยยืนยันตามคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนแต่ตัวของบิ๊กโจ๊กนั้นก็ยังคงเดินหน้าต่อในชั้นของการอุทธรณ์และในคดีอื่นๆที่ยังคงค้างคาอยู่ในปปช.ซึ่งก็ได้มีทั้งคดีของเรื่องบัญชีทรัพย์สินคดีของการรับผลประโยชน์จากเว็บพนันและยังมีคดีฟอกเงินซึ่งหากคดีนี้ออกมาชี้ว่าไม่มีมูลจริงตัวของบิ๊กโจ๊กนั้นก็ย่อมที่จะพ้นมลทินทางด้านของกฎหมายและอาจจะมีสิทธิ์ในการขอกลับเข้ามารับราชการได้อีกครั้งแต่ถ้าหากผลนั้นออกมาตรงกันข้ามตัวของบิ๊กโจ๊กนั้นก็จะกลายเป็นอดีตนายตำรวจที่สิ้นสุดบนเส้นทางของข้าราชการอย่างถาวรและอาจจะต้องเผชิญหน้ากับคดีอาญาที่ส่งผลต่ออิสรภาพในอนาคตได้